โอ้โยโย่สวัสดีครับผมเอาละครับผมวันนี้แมวหมื่น GAMER นะ เรามาเล่น Dytnasty Heroes Server 594 นะครับผมแล้วก็นี่ครับ วันที่ 4 แล้ววันที่ 4 มีอะไรสำคัญนี่ ผมมาให้ดูเลยมีอะไรสำคัญคือเมื่อเลเวล 46 เนี่ย คุณจะปลดศาสตรานะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 49 แล้วเพราะฉะนั้นปลดศาสตราแล้วนะครับผมศาสตราอยู่ตรงนี้นี่ไงศาสตราตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับว่าเห็นไหมผมมีศาสตราให้ซุนเซ็กให้เซียวเกี้ยวให้ตัวหลักแล้วนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมี หานหนานบุกนะ ตรงนี้ ผมให้ดูก่อนเลยยากำลังเห็นไหมผมซื้อเต็มเลยนะยากำลังผมซื้อจนหมดนะครับ แล้วก็หีบทองคำผมซื้อจนติด max นะครับจน max เลยนะครับผมเพราะว่ามันเปิดได้ของมานะผมเปิดหีบทองคำมาได้เนี่ยของม่วงมา2อันแล้วอ่ะ ไอของส้มเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะผมก็เลยยังเปิดต่อนะครับผมมาต่อแต่ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ครับร้านศาสตราเห็นไหมครับผม ร้านศาสตราเนี่ยเราพยายามเปิดเนี่ยใช้ซื้ออะไรเงี้ยต่างๆนะครับ แล้ว อันนี้สำคัญเลยนะอันนี้สำคัญนะครับผมเมื่อทุกคนเอาไปใช้ได้เมื่อศาสตรา เปิดแล้วเนี่ย คุณรีบปั้นเสี่ยวเกี้ยวเลยครับเห็นไหมครับศาสตราตรงนี้ผมบวก15แล้วตัวอื่นยังบวก5อยู่เลยซุนเซ็กแค่บวก6เพราะมันใช้สีแดงนะมันใช้คนละสีกันอ่ะให้ดูซุนเซ็กใช้สีแดงนะครับผม ท่อนเหล็กสีแดงดาบสีแดงนะเพราะนั้นใช้คนละอันกันอยู่แล้วกับเสี่ยวเกี้ยว เสี่ยวเกี้ยวนี้ครับเห็นไหมครับ นี่พยายามไปให้บวก25นะพยายามให้บวก25เพราะว่าอะไรนี่ครับ นี่ตรง status พิเศษขั้น25นี้นะ เมื่อปล่อย skill จะทำให้ขุนพลฝ่ายเราที่เลือดน้อยที่สุด2คนพ่วงโล่ดูดเลือดอมตะ โล่ดูดเลือดอมตะนี่โคตรโกงเลยครับโล่อมตะนะเพราะนั้นนี่ถ้าบวก25ได้นะจะได้โล่อมตะของเสี่ยวเกี้ยวนะครับผม นี่แหละครับผมตอนนั้นผมก็เลยรีบบวก25ไปนะ คุณก็กดตามได้นะครับกดบวก25เสี่ยวเกี้ยวให้ไวนะครับพัดคู่ดาวตัวนี้นะครับผม เน้นเน้นเน้นไปเลยบวก25นะครับผม แล้วตอนนี้นะผมเลเวล49ใช่ไหมเลเวล50จะปลดสกัดนะครับ เลเวล50จะปลดสกัดสมบัติก็เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยใช้ยากำลังเนี่ยยาสติเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ยาเนี่ยเพื่อให้อัพไปเลเวล50นะครับผม นี่แหละครับมีก็ใช้ไปนะครับผม นี่พลังงานตรงนี้ก็ใช้จากอะไรบ้างใช้จากไอ้พวกนี้เนี่ยแหละครับผมก็ dungeon story dungeon ยอดขุนพล แล้วก็พเนจรนะครับผม มีประมาณนี้ซุนเซ็กตอนนี้เนี่ย เราเสียเปรียบคนอื่นเพราะว่า ซุนเซ็กเราแค่บวก4นะครับผมเรายังหาตัวแดงไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆต้องอดใจรอนะครับเพราะว่านี่ครับจากแพ็คนี้นะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับอย่าลืมตรงนี้นะอีเวนต์ตรงนี้ ผมเติมนี่ผมเติมไป300แล้วนะครับผมตั้งใจว่าจะเติมวันละ300นะ ตั้งใจจะเติมวันละ300ก็เก็บ300ทุกวันมันจะได้ตรงนี้ครับ มันจะได้เติมต่อเนื่องตรงนี้เห็นไหมผมเติม300มาเนี่ยต่อเนื่องมา4วันแล้ว4วันแล้วอีก3วันนะครับ5 6 7เห็นไหมมันจะได้ของพวกนี้นะมันจะได้ของพวกนี้นะตัวที่ดีก็คือถุงแดงนี่นะครับถุงแดงอันนี้ก็ดีนะครับผม แต่ถ้าบางคนอาจจะเติม9วันละ900ก็ได้นะเพราะว่าได้ของดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมได้ของดีเยอะๆเลยนะครับผม อาจจะลองดูนะแต่ของผมเติม น่าจะเติมแค่300นะครับเพราะว่าผมสายเติมน้อยนะครับสายเติมน้อยเติมวันละ300พอนะครับผม นี่ครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เนี่ยล็อกอินทุกวันเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะแจก ของเยอะนะครับผมแล้วก็มันมีอันนี้ด้วยครับ เติมเงินตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าเติมเงินครั้งแรกนี่ แจกของพวกนี้มานะแล้วมันจะมีขั้น2นะนี่เติมสะสม900หยกนะของผมก็เติมเกิน900หยกแล้วก็เห็นไหมยังได้รับของต่อนะ แล้วมันมีอีกขั้นหนึ่งครับ นี่สะสมเกิน 2,800 หยกตรงนี้เนี่ยเห็นไหมผมเพิ่งครบ 2,800 หยกสะสมนะก็เลยมีได้ของแล้วมีเดี๋ยวมีแจกตัวแดงด้วยเห็นไหมวันที่7นะก็เราก็ไม่รีบนะแต่เนี่ยก็ค่อยๆไปนะ นี่แหละก็คือสายเติมก็จะมีประมาณนี้แหละแล้วก็ นี่แหละครับวันนี้นะวันนี้แค่จำเรื่องหลักๆก็คือ ปลดหนี้พัดคู่ดาวศาสตราตัวนี้พยายามอัพเสี่ยวเกี้ยวให้ ไปเลเวล25ให้ได้นะครับตอนนี้ผมเลเวล15และ อัดของไปเลยเพราะตัวอื่นเห็นไหมตัวอื่นยังแค่บวก5เห็นไหม แต่เสี่ยวเกี้ยวตรงนี้บวกจะบวก25นะครับตอนนี้บวก15แล้ว ก็มีประมาณนี้นะแล้วก็เล่น ไอ้นี่ไป อัพเลเวลไปอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิมกองทัพก็เหมือนเดิมนะครับกองทัพก็เหมือนเดิมยังไม่แตกต่างอะไรกันมากคุณเล่นทัพไหนก็ได้นะครับเล่นทัพไหนไปก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยมารวมกันนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนอยากเข้ามาจริงๆก็เนี่ยแหละครับ แล้วก็เห็นหลายคนคนที่โดนเตะไปแล้วก็มาโวยวายให้ผมนะครับ ผมบอกชัดทุกคำนะครับผมทั้งในคลิปหรืออะไรต่างๆผมบอกชัดนะครับว่า มันมีคนอยากเข้ามามันมีคน active อะถ้าคนที่ไม่ active เลย active ศูนย์เนี่ย มันก็ต้องเตะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเล่นหรือไม่เล่นแล้วนะครับ ถ้าเขาเพราะเขาแต่ถ้า Active 0เนี่ยมันเหมือนกับไม่เล่นแล้วอะ่ะ แล้วเขาไม่แจ้งอะไรมาเลย ถ้าแบบมีติดธุระไม่แจ้งอะไรมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเตะอ่ะ เพราะไม่งั้นเราจะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่เตะอะครับผม ก็ต้องเตะไปนะครับผม อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับผม คุณจะเอาแต่ใจคนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำกิจไม่อะไร Active 0เนี่ย คุณถ่วงคนอื่นอยู่นะครับผม คนอื่นเขาทำกิจทำอะไรกันแล้วแต่คุณไม่ทำกิจอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หรือเปล่าครับ แต่จะให้อยู่ไม่ให้เตะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผม อันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมว่าเกมมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วแถมถ้าคุณไม่เล่นไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว หรือไม่ active อยู่แล้ว คุณก็จะมาอยู่กิลนี้ทำไมล่ะครับ ก็ไปอยู่กิลอื่นก็ได้ที่เขาไม่ active ก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนี่ เพราะว่ากิลนี้เขา กิลเราเน้นขึ้นไวนะครับ เน้นทำภารกิจ ไวๆนะครับผม เพราะนั้นนี่ก็ต้องการคนที่ active เหมือนกันนะ ต้องเข้าใจนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เราช่วยคุณ คุณก็ต้องช่วยเรานะครับผม อันนี้เข้าใจนะครับผม โอเค หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ไหนลองมาดู สมาชิกหน่อย เนี่ย อันนี้เป็นตัวไก่ของทีมผมนะครับผมตัวเป็นตัวไก่นะ คืออย่างน้อยออฟไลน์เยอะแต่ว่าทำ active เต็ม ออฟไลน์เยอะไม่เป็นไรนะครับ แต่ให้เน้นทำ active นะครับ active ให้เต็มนะครับผม นี่ครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ โยโยโย